ดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า ฝันที่เป็นจริงนะฝันที่เป็นจริงสมัยก่อนยายพินอยากมีบุษราคัมมากเลยซื้อมากี่ต้นกี่ต้นก็ตายมั่งไม่รอดมั่งเน่ามั่งเสียมั่ง ซื้อด่างน้อยมาก็ไม่ด่างซื้อด่างมากมาก็เน่า จริง อย่างต้นเนี่ยไม้เนี้ยไม้เลือกเจ้าของซื้อมาตั้งนานละ2 ปีแล้วเนาะ ไม่ยอมด่างใส่เข่งแล้วก็ด่างนิดหน่อยนิดหน่อย เห็นไหม สวยงามไหม แล้วตอนนี้มาใหม่แล้วนะจ๊ะมาใหม่แล้ว ยายพินเอามาเลี้ยงเนี้ยเขาว่าใช้เปลือกมังคุดใส่แล้วจะด่างสวยก็ยังไม่มีเปลือกมังคุดใส่นะ แต่นี้มาแนวใหม่แล้วเอามาไว้ตรงเนี้ยเขาแข่งกันด่างจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เนี่ยเห็นไหมเห็นการเปลี่ยนแปลงไหมต้นเนี้ยเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะอย่างที่ให้ดูทำคลิปมาหลายคลิปแล้ว นี่นะ ไม่มีด่างมาเลยนะเล็กๆนะเลยนี่มาด่างเลยนี่ด่างเนี่ยเห็นไหม เพราะเขาไม่อยู่รวมๆกันนะโอ้โหแย่งกันด่างแข่งกันด่างแข่งกันสวยเลยจ้ะเนี่ยเห็นไหม ไม่มีอะไรเลย เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะจ๊ะไม่มีอะไรเลยนะใบแรกๆเนี่ย ไม่มีคือใบแห้งนะแล้วดูใบกลางเนี่ยแม่จ๋าพ่อจ๋าต้นไม้ก็เหมือนคนนะแกสวยได้ฉันก็สวยได้ แกสวยได้ฉันก็สวยได้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งยายพินว่าน่าจะเป็นอากาศจ้ะตรงนี้มันโล่งนะตรงที่ยายพินนั่งลมสแลนอันนี้สแลน50จ้ะสแลน50นะ เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้50หรือ70 70น่าจะ70 50ไม่ใช่ส่วนนี้สแลน70นะ แต่ข้างนอกมันล่มแล้วลมมันพัดผ่านได้ ทำให้ต้นไม้ทำให้บุษราคัมงามไวนะ อันนี้งามไวเลยแหละยังไม่ได้รดน้ำมา2 วันละ แต่ถ้าฝนตกนี่คือฝนร้อยเลยนะฝนลงมาใต้สแลนเลยนะ ทะลุสแลนลงมาได้เลยนะ แต่ว่า ความเปลี่ยนแปลงไม้ด่างด่างดีมากเลยนะสมัยก่อนไม่มีจันดำไม่มีบุษราคัมอยากมีมากเลย หาเงินไปซื้อเท่าไหร่ก็ตายหมดเนาะ แต่ตอนนี้มาเลี้ยงใหม่แล้วใครบอกบุษราคัมไม่ชอบนะมันก็ไม่เชิงไม่จริงนะ ถ้าน้ำฉ่ำๆเขาจะงามมากนะน้ำฉ่ำไม่ใช่แฉะนะ คือไม่ใช่น้ำขังอะจ้ะ เนี่ย ดูสีเนี่ยเห็นไหม มาแล้วแจ่มโป้ดแจ่มโป้ดเลย อันนี้คือสวนไม้ด่างยายพินเนาะมีหน่อยเดียวนะมีหน่อยเดียวนี่แหละแต่ก็เป็นความภูมิใจจ้ะที่มี ไม่แนะนำให้ซื้อทีละเยอะๆนะยายพินว่ามันเอาเงินลงไปจมนะค่อยๆทยอยซื้อทยอยซื้อซื้อลุ้นด่างมั่งอะไรมั่งแล้วก็เอามาทำไว้นี่จันเงินเนาะด่างครึ่งนึง จะแงจะแงเลย เสร็จแล้วก็หายไปเลย เห็นไหมเขาด่างครึ่งเดียวนะตอนแรกใบเหลืองเลยพอใบแก่ก็มาเป็นสีเดียวกันอีก ไม่สบายใจแต่ก็โอ้ อดทนไปเนาะลูกเนาะเดี๋ยวเผื่อขึ้นมาใหม่เนาะ เดี๋ยวเผื่อขึ้นมาใหม่เนาะ สวยงามใช่ไหมล่ะ แล้วดูต้นนี้เนี่ยจันนาคเห็นพี่ๆเขาด่างกัน จันนาคลุ้นด่างก็มาด่างนะ มาด่างกับเขาต้นนึงเห็นไหม จึ้งหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ด่างเนาะออกลูกใหม่มาเป็นฝูงเลยนะหลายต้นนะเนี่ย 3-4 ต้นแหละเดี๋ยวจับดูสิ1 2 3 4 5 ต้น5 ต้นมีด่างมาต้นนึงก็ยังดีต้นนี้ด่างไหม ต้นนี้ก็คับคล้ายคับคา5 ต้นด่างเห็นต้นนึงก็ยังดีเนาะ อันนี้คือความฝันของคนเลี้ยงไม้ที่อยากมีไม้ด่างเนาะ ไม้ราคาถ้าเราไปซื้อหน่อที่ด่างเลยมามันก็แพงนะ เราไปซื้อไม้ลุ้นด่างมาแล้วมาปลูกได้อย่างนี้มันก็คือภูมิใจจ้ะ ภูมิใจเนาะ แล้วอันนี้ ตอมั่งเงามั่งอะไรมั่งยายพินก็แยกแยกไว้พิธีการทำอย่างเงี้ยได้ผลนะ อบบุษราคัมแบบเนี้ยได้ผลนะจ๊ะไม่ตายนะรอดนะ เนี่ยแบบเนี้ยรอดจ้ะ ได้อยู่เนี่ย ยายพินก็ใส่เข่งไว้เดี๋ยวตั้งไว้แถวนี้แหละย้ายออกมา ยายพินว่าเขาแข่งกันจ้ะไม้ก็เหมือนคนน่ะแกสวยได้ฉันก็สวยได้ ทดลองทำดูนะใครมีไม้ลุ้นด่างเอามาวางรวมกันน่ะ เดี๋ยวอยากสวยเหมือนกันจ้ะเหมือนคนแหละแกสวยได้ฉันก็สวยได้ ไม่ยากนะ ดินอะไรก็ปลูกได้จ้ะสมัยก่อนต้องใช้ดินภูเขาไฟจ้องใช้หินภูเขาไฟใช้เพอร์ไลท์ใช้อันนู้นอันนี้ พอต้นไม้ถูมีอะไรก็ใส่ปลูกไปเถอะจ้ะได้จ้ะสวยเหมือนกันจ้า เนี่ย ยายพินก็ใช้กาบมะพร้าวใบกำปูขี้ควายใส่นะอันนี้จันนาคลูกผสมนะอันนี้จันนาคผสมบุษราคัมนะ มันจะด่างเปล่าก็ยังไม่รู้มันจะเป็นจันนาคก็ไม่เป็นจะเป็นบุษราคัมก็ไม่เป็นมันก็คือพอกระเทินเนาะ เขาบอกเม็ดเพาะก็เอาแล้วอันนี้จันดำ จันดำด่างเหลืองอันนี้ยายพินว่ามันน่าจะเป็นไวรัสนะมันไม่ใช่อีเนี้ยน่าจะด่างอันนี้มันน่าจะเป็นไวรัส เดี๋ยวดูอีกทีนึงเนาะ มันก็เอ้ยไม่ใช่จันดำจันอะไรวะ จำชื่อไม่ได้ละอีกจันหนึ่ง จันอะไรเดี๋ยวก่อน ตัวเนี้ย อันนี้มันน่าจะเป็นไวรัสนะไม่น่าจะด่างเหลือง จันอะไรก็ไม่รู้ก็แล้วแต่เนาะจันอะไรก็แล้วแต่เงายาวเนี่ยหน้าตัดหน้ายกยอดจังเลยหน้าแทงหน่อจังแทงเงาจังเลยเอาไว้อีกหน่อยนึง ให้โตก่อน อวดเฉยๆอยากอวดจ้ะอยากอวดสวน ทุกคนมีความฝันได้เหมือนกันนะแต่ว่าเราจะไปซื้อเลยทีเดียวเลยมันไม่ได้จ้ะ มันเปลืองเงินเปลืองงบประมาณเนาะ เนี่ย ดูต้นนี้นี่เห็นไหมมาแล้ว ถ้าด่างทั้งใบนะโอ้โหแม่จ๋าเอ้ยอีแม่อีพอ จะยกยอดก็เสียดายเนาะไว้ก่อนเนาะ ยกยอดต้องรออันนี้ก่อนถ้าเรายกยอดอันนี้นะทางที่เขาเรียกไล่ทีละใบละใบใช่ไหมเราต้องรอใบเหลืองแล้วไล่เอาตาเนี้ยเนี่ยตาของใบเนี้ยมันจะสวยจ้ะ ไอ้พวกนี้มันด่างน้อยๆไล่ไม่ได้หรอกมันไม่สวยมากมัน เนาะ เนี่ยมันก็มาทีละหน่อยแล้วนะจากจึ้งลึง เนาะ ก็พอได้อยู่เนาะ เพลินไหมเนี่ยยายพินถามพระจ๋าแม่จ๋าว่ามีใครเพลินไหม ยายพินเพลินมากนะมีความสุขนะกับการได้เลี้ยงไม้แบบเนี้ย อยู่กับนกอยู่กับกาอยู่กับอะไรก็ได้ แล้วยอดต้นจันเงินนี้อยู่ไหนยอดต้นจันเงินอยู่นี่จ้ะ นี่เห็นไหมปลูกไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเพื่อแกเห็นลูกแกด่างแม่แกได้ด่างมั่ง เผื่อเห็นลูกด่างแม่ได้ด่างมั่ง ยายพินก็รู้ว่า FC ว่าบ้าแต่ยายพินก็อดไม่ได้มีเงินก็อดไม่ได้มีเงินก็ต้องไปซื้อ มีเงินก็ต้องไปซื้อมาแล้วก็มาปลูกนะ ใครว่าบ้าก็ยอมจริง FC จะว่าบ้าว่าอะไรก็ยอม ขอให้มีตังค์เหอะมีตังค์ก็ต้องไปซื้อ ต้นไม้มาแล้วก็มาปลูก ขายได้บ้างไม่ได้บ้างก็ปลูกปะ วันนี้ขายไม่ได้วันต่อไปก็อาจจะขายได้เนาะ เห็นด่างเหลืองๆงั้นน่ะไอ้ เนี้ย พญาจงอางเห็นด่างเหลืองๆไม่ใช่ด่างเหลืองนะเขาเป็นไวรัสนะ ตอนซื้อมาทีแรกมันก็ด่างแล้วปลูกไปปลูกมามันก็หายด่างแต่เนี้ยมันเป็นไวรัสนะไม่ใช่ด่างนะเดี๋ยวจะบอกโอ้โหยายพินมีพญาจงอางด่างสวยจังเลยไม่ใช่นะ ต้องบอกกันก่อนว่าไม่ใช่นะ แล้วก็ปลูกไม้เข่งไหม ปลูกใส่เข่งปุ๊บนะจากต้นธรรมดาธรรมดานะพอใส่เข่งทะลึ่งพรวดเลยเห็นไหม ใหญ่มากเลย อย่างที่ยายพินทำคลิปแหละปลูกใส่เข่งไว้ FC มาขอซื้อ โหยเรียกราคาไม่มีใครบอกว่าแพงเลยนะทุกคนรีบจกตังจ่ายเลยนะเนี่ยใส่เข่งแบบนี้เห็นไหมเนี่ย รีบจกตังจ่ายเลย ปลูกไม้ในเข่งเนี่ยแล้วดูเนี่ย เพลินไหมล่ะเนี่ยเพลินไหม ยายพินถาม FC ว่าเพลินไหม ขนาดยายพินยังเพลินเลยนะ หาตังได้ก็ไม่ค่อยซื้ออะไรกินหรอกเอาไปซื้อต้นไม้หมด FC ก็จะว่าบ้านะเนี่ย แต่แค่นี้แหละอวดแค่นี้แหละ เดี๋ยวอันนี้ไปเปลี่ยนดินก่อน ตัดยับอะ เจอต้นอะไรก็ตัดยับตัดหมด ตัดหมด หลายๆคนบอกยายพินแกแบ่งขายไปบ้างเออ อันนั้นก็มีต้นเดียวอันนี้ก็มีต้นเดียว <laughs> อันนั้นยายพินก็มีต้นเดียวอันนี้ก็มีต้นเดียวไม่ขาย ไม่ขายมีต้นเดียวเหตุผลง่ายๆเลย มีต้นเดียวเนี่ย ไม่ได้ใช้ตู้นะจ๊ะ ไม่ได้ใช้ตู้จ้ะ ไม้ในตู้คือไม้แยกใหม่หรือไม้ที่มีปัญหาระบบรากอะไรอย่างเงี้ยจะเอามาลงตู้แต่ไม้ปกติไม่ได้อยู่ในตู้จ้ะอยู่ข้างนอกจ้ะ จบคลิปก่อนเนาะ หาข้าวกินก่อน